เขาเปิดตัวแล้วฮะเชิญไหม มันเหมือนน้ำซุปอะครับต้องต้มนานๆ เชิญครับ แล้วขอให้น้อง ญาญ่าช่วย พูดแทนมันเหมือนคนคนเดียวกันนะฮะ
ค่ะ ขออนุญาตรับแทนพี่ณเดชน์นะคะ พี่ณเดชน์ยังทำงานไม่เสร็จเลยมาไม่ได้ แต่ว่าญาญ่ามั่นใจค่ะว่าพี่ณเดชน์ต้องดีใจมากๆที่ได้รับรางวัลนี้ค่ะ ดีใจแทนด้วยค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่โหวตให้พี่ณเดชน์นะคะ
รู้ไปซะทุกอย่าง รู้ว่างานไม่เสร็จรู้ว่าเขาดีใจรู้ไปซะทุกอย่าง เอานะ ขอให้รักกันนานๆนะครับ ความรักไม่ได้เรื่องความผิดนะครับ รักกันมากๆรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว